ยามมื้อเช้าละค่ะ อากาศดีดีค่ะพี่น้อง บ่มีลมค่ะ สิมีหมอกจักหน่อยพร้อมนะคะ ตื่นเช้าคือเก่า พอแจ้งจักหน่อยจั่งค่อยถ่ายคลิป มันจั่งบ่มืด สิพาลงคันแทนานะคะ ไปอัปเดตกระท่อมน้อยปลายนาค่ะ มื้อวานนี้น้าก็มาเฮ็ดต่ออีก เพราะว่าสิมาเฮ็ดตอนนั้น เพิ่นมาเฮ็ดตอนบ่ายๆ ค่ำๆ แหมค่ะ มันก็เลยเฮ็ดหลายมื้อแหน่ กระท่อมน้อยปลายนา เฮ็ดหลายมื้อ สองมื้อเด้พี่น้อง บัดนี้น้าก็ไปธุระในเมือง ก็เลยบ่ทันได้มาเฮ็ดอีก เฮ็ดไปหลาย เฮ็ดไปงวดก่อนนี่ก็มารื้อไอ้หลังคาเก่าลงนะคะ พอมามื้อนี้ก็ มื้อวานนี่ก็มามุงหลังคาได้ฝั่งเดียวค่ะ เพราะว่าเพิ่นมาบ่ายๆ โอ้ย เฮ็ดปานอันเฮ็ดเวียงเฮ็ดวังเอาโลดเว้ยกระท่อมน้อยนี่ <laughs> ตอนแรกแม่น้อยนึกว่าสิเฮ็ดมื้อเดียวแล้ว อันนี้เฮ็ดไปละหลายมื้อแล้ว เห็นบ่คะ เห็นแบบเป็นรูปเป็นร่างละ อันพอได้เวลาหลานมาเฮ็ดนาแหมค่ะ พอได้มานั่งอยู่กระท่อมน้อย แต่ว่าตามจริงแล้วต้นไม้ก็ได้ฮ่มแล้วนะคะ แต่ว่าคันมีกระท่อมน้อยหม่องนี้ เพราะว่าตอนปลูกต้นไม้ใหม่ๆ นะคะ ก็เฮ็ดตัวนี้ล่ะคู่กัน พอมัน 4 ปี 5 ปีมันก็ หญ้ามันก็เปื่อยค่ะ มันก็ต้องเปลี่ยน อันนี้แม่น้อยซื้อหญ้ามา 50 กว่าไพนะคะ พอเฮ็ดแล้ว อันนับแล้วขาดอยู่ไพหนึ่ง <laughs> นับแล้วขาดอยู่ไพหนึ่ง ก็เลยให้น้าซื้อมาอีก เบิ่งแม่น้อยสิให้เบิ่งใกล้ๆ นะ บัดนี้ก็สิเฮ็ดหม่องนั่งข้างล่าง อันน้อยๆ หนึ่งดอกค่ะ เบิ่งฝั่งนี่แม่น้อยว่าพอแล้วนะคะ น้ำ ก็สิมาเอาเข้าฝั่งนี่ค่ะ ตอนนี้กำลังล้นมาอยู่ เตาถ่าน เด็กน้อยเอาลงของแม่น้อยมา ตอนนั้นมาหว่านแหแล้วก็มาเผาปลากินอยู่นี่ล่ะ ก็บ่เอาขึ้นไปให้แม่น้อย เตาก็เลยพัง ก็เลยอยู่กระท่อมน้อยนี่ล่ะ เห็นพระจันทร์บ่คะ น้ำก็ยังไหลดีอยู่ พู้นฝั่งนั้น มื้อวานนี่ น้าลาวโยนไม้ปลวกกิน ก็เลยโยนลงให้ปลากินต่ออีกเทื่อหนึ่ง อันนี้ต้นตะกบนะพี่น้อง จะแม่นเพิ่นใหญ่ซ้า มันอาจจะเป็นหม่องดินบ่ดีก็ได้ค่ะ ปลูกพร้อมกันกับต้นไม้คันแทนานะคะนี่ น้องชายซื้อมาให้ต้นละ 10 บาท <laughs> ได้ต้นส่ำนี่ ตอนนั้นว่าปลูกให้ฮ่มนะคะ ปลูกเอาฮ่ม 4 ปีผ่านไปต้นส่ำนี่แหม อันนี้ต้นบักม่วงมัน คุณยายปลูกไว้ให้ อันนี้ถั่วแฮ แม่น้อยเอามาปลูกไว้ เอาเม็ดมาปลูกไว้ แล้วทีนี้บ่ได้ดูแลลาว เม็ดลาวก็พัดมาก็ขยายมาอีกเด้พี่น้อง อยู่ฮิมสาทางนั้นก็บักหลายต้นเลย เอาไว้กินกับเมี่ยง ตำข่าเมี่ยงค่ะนี่ แต่ว่าแม่น้อยบ่ได้สนใจลาว ลาวก็เลยแบบ ต้นบ่ใหญ่บ่งามนะคะ ต้นบักถั่วแฮ ผู้ใดมักกินเมี่ยงข่าเนาะค่ะ ตำข่าใส่ตะไคร้สมัยก่อนนี่ โอ้ย จะแม่นแซ่บ แต่ว่าตอนนี้ มันหย่ำบ่ค่อยได้ละค่ะ แข้วมันบ่ดีปานใด แต่ก่อนนี่ โอ้ย กินกับคุณยาย กินข้าวแล้วเพิ่นสิให้ตำเมี่ยงโลดดอก คุณยายกุล เห็นบ่คะ ฝั่งนั้นมีหญ้าเนเปียอยู่ อยู่ใต้คันแทนะคะ น้าว่าเดี๋ยวน้าสิมาเฮ็ดซอยว่าซั่น สิเอาหญ้าไปให้งัวพร้อม เพราะว่าช่วงนี้หญ้ามันอึดเด้พี่น้อง แม่นว่าเฮาปลูกอยู่ก็ซ่าง เพราะว่ามันหน้าแล้ง บัดนี้ผู้ใดเลี้ยงงัวหลายๆ ก็ให้กินเฟืองนำ ก็ให้กินหญ้าสดนำ ของแม่น้อยมันยังมีพอมีอยู่นะคะ ทางท้ายห้วยอะ ยังพอมีหญ้ามีหยังเขียวๆ อยู่ ลาวก็เลยว่าสิมาเฮ็ดซอย เสาร์อาทิตย์ เพราะว่าเพิ่นขายของอยู่หน้าโรงเรียนค่ะ เสาร์อาทิตย์เพิ่นก็บ่ได้ไปขายของ ว่าสิมาเฮ็ดซอยพร้อมว่าซั่น เนี่ย มื้อนี้ละน้ำเริ่มซึมไปแล้วค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ มันล้นสระมา มันก็เริ่มมาเห็นมาหน่อยหนึ่งล่ะ